สวัสดีครับท่านผู้ชม เอ เอส Play นะครับนำท่านผู้ชมมาที่สนามอัลนายานสเตเดียมในเมืองอาบูดาบีนะครับประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ชมการถ่ายทอดสดนะครับฟุตบอลนัดกระชับมิตร A Match นะครับเป็นการพบกันระหว่าง ยู เอ อี เจ้าบ้านนะครับกับการมาเยือนของ Thailand นะครับหรือไทยเรานั่นเองนะครับ เอาครับเกมเริ่มนะครับทางฝั่งของ ยู เอ อี ในชุดขาวนะครับเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อน ไทยเอาบอลกลับมาได้ครับเอาครับฝากมาที่ชนาทิพย์ ชนาทิพย์ลากมาชนาทิพย์มาเองเอาครับชนาทิพย์ยังครองบอลอยู่แล้วก็ลูกนี้ล้มลงไปได้ฟาวล์ฟรีคิกครับของไทย มีสุพนัทหนึ่งคนนะครับมาดูครับ
ครับ
ขวาสุพนัทหรือซ้ายธีราทร สุพนัทปัดลูกนี้ยังติดกำแพงสุพนัทมงตั้งเข้าไปอีกทีหนึ่งเอาครับลูกนี้ทิติพันธ์โอ้โหยิงฉลับแล้วก็ลูกนี้ปัดปัดแล้วยังไงมิเคลสันโอ้โหเน้นๆแล้วก็ทอมเบียร์โอ้โห จอจอข้ามคานลูกนี้
เลยครับ สุมนัสยิงมาติดเซฟครับอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็บล็อกเต็มๆนะครับโดนหน้าอกแล้วอีกทีนึงเนี่ยโอ้โห คือพยายามจะมาสไลด์แล้วก็ช่วยสกัดสำคัญเลย
วีระเทพ หยอดเข้ามาเลยครับตรงในกรอบเขตโทษโดนมงสกัดออกมาได้ ยู เอ อี จะได้สวนขึ้นมามาเจ็ดฮัสซันพาบอลขึ้นมาเองฮัสซันไม่ยังขืนตัวเล่นได้มาแล้วเข้าซ้ายโอ้โห ยิงลูกนี้ต้องบอกเสียของจริงๆ
นี่ทำไปหกแอสซิสต์ในลีกนะครับธีรทร
เล่นสั้นมาเอาครับลงนี้โอ้โหสุปโชคครับโอ้โห ติดเอาฮามาดีเล่นกับลีมา เอาฮามาดีฝากสั้นๆไม่ดีแล้วเอาครับสุพนัทให้มาชนาทิพย์ชนาทิพย์มาที่สุภชัยสุภชัยบรรจงโอ้โหยิงไปตรงตัวครับ โอ้โหยิงซ้าย
บอลให้เข้าช่องมาสวยมากนะสุภชัยแต่เป็นซ้ายแล้วยิงไม่เต็มไปเองด้วยครับพยายามจะ
เอาครับกำพล เลือกวางยาวขึ้นไปจะให้สุภชัยโดนชิงเล่นก่อน บอลมาอยู่ที่วีระเทพ วีระเทพเปิดอีกทีหนึ่งคราวนี้ทะลุถึงสุภชัยเหมือนเดิมสุภชัยสุภชัยแต่งเข้าขวาแต่ว่าก็ยังยิงตรงตัวโอ้โหบอลเข้ามาตรงกลางบิลาว เล่นกันสั้นๆโดนสกัดได้ครับโดยทอมเบีย สุพนัทตั้งคืนกลับไป เสียบอลให้กับทาง ยู เอ อี เอาครับบอลมาถึงอาเมดจามิลหยอดออกมาทางด้านซ้ายมาเจ็ดฮัสซัน มาเจ็ดเปิดเข้ามาลูกนี้มงโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับจังหวะมงลูกนี้ของทางหมายเลขเก้าฮาริฟอับดัลลาทำประตูให้กับ ยู เอ อี ขึ้นนำในนาทีที่ห้าสิบห้าโอกาสน้อยจริงๆครับแต่ว่าทำได้
โอ้โห บอลสวิตช์มาทางซ้ายครับ ดูครับ ฮาซันเปิดเข้ามาโอ้โหแล้วรออยู่เสาไกลกฤษดากาแมนไม่ถึงครับ
เอาครับทางขวาสุพนัน สุพนันตวัดเข้ามาลูกหนีได้มงโอ้โหไปตรงตัวครับลูกมงของสุพนัทจังหวะนี้
บอลโยนมาแล้วถึงครับสุพนันสปรินเร็วแล้วก็ปาดจังหวะเดียวมาเลยครับได้หม่งแต่ว่ามันต้องถอยไปหม่งหน่อยครับสุพนัททำให้ ทิศทางมันบังคับยากครับ
ธีรทร เท้าซ้ายเปิดเข้ามาลูกนี้มงโอ้โหสุดท้ายบอลมันไปตกใส่ศีรษะของทางกฤษดานะครับแต่ว่ามันจวนตัว บอลของไทยว่างเลยครับเอาครับจังหวะนี้ชนาธิป ลากมาเลือกใครเลือกออกทางซ้ายธีรทร ธีรทร ไหลเข้ามาชานุกูล ชานุกูลโดนสไลด์แต่ยังครองบอลได้จิ้มคืนให้ธีรทรเปิดยอดโด่งๆขึ้นมาขึ้นโหม่งโดยสุพนันท์สุพนันท์แต่งโอ้โหยิงไปติดลิซ่า ไทยได้ทุ่มวรชิต มาตรงนี้ชานุกูลชานุกูลโดนดึงไว้นิดนึงชานุกูลลูกนี้ล่วงลงไปผู้ตัดสินเป่าครับ เห็นว่าไม่ได้เปรียบนี้ก็เป่าย้อนเลยให้ไทยได้นะครับฟรีคิก
ยูซีฟเจอใบเหลืองไปด้วยครับ พอสมควรเลยครับชนุกูลจังหวะดึงจังหวะหลอกเนี่ยแล้วก็จะไปต่อเจอล็อกข้อเท้าครับเจอดึงก่อนนะครับแต่พอดึงไม่อยู่ก็ต้องล็อกข้อเท้าแบบนี้
เอาครับธีรทร ธีรทรเปิดเข้ามาลูกนี้ไม่ได้แต่ ยู อี จะสวนเอาแล้วครับตอนนี้พวกเขามีโอกาสได้ลุ้นเหมือนกันจังหวะเปิดขึ้นมาของรามาดานโอ้โหมากันเป็นแผงเลยไหลเข้ามาตรงกลางให้ฮาริฟฮาริฟลองยิงลูกนี้มาโดนวีรเทพเข้ามาบีบนะครับทำให้ต้องรีบยิงแล้วก็ยิงไม่ดี เอาครับฟรีคิกครับของทาง ยู อี อ้าวเป็น สองศูนย์ เลยโอ้เกิดอะไรขึ้นครับ แม่บอลตัดมา โอ้โห ส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายเลยครับเป็นจังหวะของอับดุลซาลามนะครับกองหลัง
หมอให้ชาทิพย์ออกไปก่อนนะครับดูฟรีคิกเปิดมาโอ้แท็บโล่งๆเลยครับพื้นที่เสาไกลไม่มีใครประกบอีกแล้วครับรามาดานเปิดมาแล้วจังหวะที่แท็บเนี่ย ไม่มีใครตามประกบก็ทำให้เลือกมุมได้หมดเลย
พยายามออกบอลกันเร็วนะครับทีมไทยมาอู้ชานุกูลจับบอลแม่ลูกนี้โดนเข้าเร็วครับบอลมาถึงฮาริฟฮาริฟพาบอลจี้เข้าไปฮาริฟเข้าขวาฮาริฟบรรจงโอ้โหยิงแล้วลูกนี้ติดเซฟของกำพล
จับบอลไม่ดีของชานุกูลครับนำมาซึ่งการได้ลุ้นจบสกอร์เกือบจะเป็นประตูที่สามเลยครับอับดลาครับพยายาม
ไม่ได้ อับดุลสลาม อิซา เปิดเข้ามาตรงกลางสนามลิมากระดกมาอ่าแล้วครับจังหวะนี้หลุดขึ้นมาโดยอับดุลลาอาเมรีลองยิงไกลแต่ยังไม่ผ่านมือครับของกำพล ให้ธีรทร เปิดมาที่ชนาธิปมีพื้นที่แล้วครับตอนนี้ชนาธิปลากมาชนาธิป โยกชนาธิปยังไงครับเปิดติดยังได้อยู่ชานุกูลยิงด้วยขวาลูกนี้ บอลมันปลิ้นออกหลังไปนะครับ โอกาสบุกน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับของไทยวีระเทพ ฝากมาที่ธีรทร ออกไปที่ชานุกูล ชานุกูลคืนมาที่ธีรทรบอลมาจังหวะนี้ปรเมศให้วรชิตคืนทศวรรษยิงลูกนี้ข้ามคาน และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยนะครับ